สองนะคนดู เมื่อกี้มันกดผิดมัน
ไม่แต่ไอ้เวลามันว่างมันไม่มี
ไปกดตรงกลางเรียบร้อยเลยคลิปหาย คลิปหาย
เอาโซนนี้ก่อน
นี่พ่อผมจะมาตัดหญ้า
ตัดยากไม่ตัดหาหน่อย
เลื่อยโว้โว้
กรอบก่อนเฮ้ย
โอ้
เฮ้ยเดินนะดูสิ เดี๋ยวก่อนเลยหนูเพิ่งสะพายเครื่องมาเดี๋ยว ไปซื้อเอง
เดี๋ยวตังค์นี่ไปซื้อ
เดี๋ยวกันนะ
เออแม่เตรียมตังค์ไว้อย่างเดียวแม่
เดี๋ยวให้ละเตาเลยมันต้องหาที่น่ะ
เที่ยวบ้านยาย กระเป๋า
เออต้องหา
แต่ไม่มีอะไรใส่เลย
ตอนนี้มันต้องกินอยู่แล้วแหละวันนี้
ได้สอดมาป่ะล่ะ
บ่หูบ่หูเลย
เอามาน่ะอยู่ใน
สอดไหม
อะไรวะเนี่ย
กระเป๋า
โอ้สอด
แม่กูก็ห่วงแต่ซ่อนเนี่ย
มันคันเลยเด้อ
ติดไหมล่ะในเครื่องเนี่ย
ได้
ติดปะวะ ลองเปลี่ยนหัวเทียนใหม่เนี่ยลองหัวเทียนมันติด
นี่ ผมชอบแงะออกมาเล่น
โอ้โหที่นี่โซนนี่นะ
เขาเติมมา 2 ลิตรเลยเอาไว้ในรถลิตรหนึ่ง
เออเล่มันใกล้กันนั่นน่ะไม่ของแม่ปะ รถนี่นะ
ดอกหญ้า
ลุงน้อยมาเหมือนกันเดะมันไปเอาของลุงน้อยมาไปช่วยเขาว่านปุ๋ย
เนี่ย อุ้มใส่มันอันดู
นี่ของลุงน้อยวางอยู่นี่
มันไหม้เนี่ยเนาะ
แป๊บนึงนะมันดู
อันนั้นก็ไม้ซื้อเหมือนกันยี่ห้อเดียวกันเนี่ยของลุงน้อยวางแม่ลุง
หายแท้ๆว่าเลย
หนูบอกว่าหนูก็มีนะลุงไอ้เล่บอกเองมันมีสองคู่
หายแท้ๆ เออ
<laughs> เหี้ยกูเกือบหน้าแตก อันนี้มันของลุงน้อยหรือของแม่เขาเอง อันนี้มันใหม่จังอะ
เขาบอก อันนี้มันไหม้เขาไม่ยิบเลยยังไม่ค่อยไหม้ด้วยนะ
เองลุงน้อยเอาอันผิดไปเองให้ลุงน้อยถูกแล้วของแม่เขาไม่ได้ใหม่อย่างนี้
ไม่ได้ไหม้หรอก
เดี๋ยวลุงอันนู้นมันคุ้มเล็กกว่ามั้ง
เออเล็กกว่านี้อีก
เล็กอันนั้นเล็ก
เออแต่ละตีลุงน้อยเล็กก็อยากได้เล็กๆอยู่แล้ว
เนาะ
ยายเอาออกกองเปล่า
แต่มันเก่ากว่า
เก่าเก่านี่
ไม่เก่าแล้วมันก็ไอ้นี่
ยายออกกองเปล่า
นิดนึง
โอ้ฮะเข้า เออเข้าเดี๋ยวยายจะให้ตังค์100ให้ตั้ง
เออ
โอ้โห
นานแล้ว
อยากเผาทำงานแล้วเขาว่าคิดไปแล้วเ
ยังไม่เป็นไร 20 บาทพอ 20
ฮะ
พราะว่าจะไปให้คน
บาทพอแล้ว
นั่นนะ
อื่นเขารับจ้างได้
นะต้องแตกบ่ตังแตกตังนี้นะ
20 บาทไม่เอาพัน20 บาท
เฮ้ยยายให้ไปแตกตังให้ค่าแรงพ่อหนูละเดี๋ยวยายให้เดี๋ยวยายให้แม่เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเล่มันไปเดี๋ยวพักหนึ่งก่อน
เออ เอาแค่ 100 เดียวเอ้ยไม่ใช่ดิเอา 20 บาท20 20 20
พักหนึ่งก่อน
เดี๋ยวให้เล่ไปนำก็หนูเราไปซื้อยังมากินนะ
มี 20ไหม
เดี๋ยวซื้อน้ำแข็งแล้วเอากระติกมาล้าง
เออซื้อน้ำมาแพ็คนึงนะซื้อน้ำมาแพ็คนึงนะ
กินน้ำแข็งหนูก็กินน้ำแข็งกัน
นี่อันนี้ใบตัดต้นพุทราเอาออกให้หมดเลยต้นไม้อะเนี่ย
เออ โซสีมือบัดเนาะบัดนี้
ไม่ต้องใช้มีดไม่ต้องมาเอาลงเหยียบไปฟันนะเกะกะ
ว่า เราซื้อเครื่องดื่มซื้อกาแฟ
อยู่เฉยๆนั่งนิ่งๆไปนอนหลับไปเล่น
อันนี้เพิ่งแตกกันเหรอเนี่ยตังเนี่ย
อันสตัง
แม่เขาแตกกันไส้กันหมดแล้วทั้งคุณนะออกมามือเดียวเสด็จ
เออ
ว่ามีผู้ใดเหลือตังจักบาท
สร้างเขาเลยเนาะอัน
อันนี้ยังมีในบัญชี6,000นะเนี่ย
เออเออ
7,000 8,000ให้ลูกเขยวันนี้ก็ยังเหลือ
เอ๊ ย
เออ
แล้วเดี๋ยววันที่10ได้ตังค์อีกวันที่ 1ไปกดของอีกว้ายเจนี่นี่แม่
เออ เออ
ยังไม่ได้ใช้นะที่แม่ให้อะ
ไม่ใช้นะหนูพับไว้ในกระเป๋าไม่กล้าใช้เล่บอกว่าไม่ให้ใช้
อาจารย์ต้องเก็บต้อง อันต้องเก็บไว้อีกเลย
ยังไม่ได้ทำงานเลย
เล่บอกให้ทำงานเสร็จแล้วค่อยใช้นะใบนั้นที่หนูโชว์ให้แม่ดูเมื่อวานแหละ
ชมวิวชมวิว
เออ
ยังไม่ได้ใช้นะ
เอออันนี้ต้องให้ค่าจ้างบ่ได้ดอกนะ
เหมือนไม้เบ็ดเลย
ให้เว้าหยังเป็นศีลธรรมเดี๋ยวสิบ่มักเฮ็ดเนาะนาเนาะว่าก็ลูกเขยบ่ได้ดอก
เลียวมาก
ก็บอกว่ามาแล้วมึงไปจ้างคนอื่นมึงอ่ะพี่รู้ว่าคนอื่นอ่ะเขาไอ้นี่ไอ้นั่นอ่ะแต่
เอาไว้ตีหมา
ทำไมเขาถึงทำให้มึงดีก็มึงให้เขาแพงอ่ะ
เหมือนดาบใน Blox Fruits
คนอื่นเนาะ
เออแล้วมึงให้พี่เล่อะพี่เล่ก็เลี้ยงหลานมึงเนี่ยให้ไอ้เตาให้
แล้วไปหาจ้างมา เฮ็ดหักหน้า
แล้วเวลานั้นเขาไปคุยอะมึงว่ามันขนาดไหน
อู้หักหน้าหักหน้ากูบ่ล่ะว่ามันหักหน้าไก่เด้
ไม่ได้ใช้ตังค์นะหนูก็ให้นะที่จะยื่นให้นะ
เราจะรอหักหน้ากูบ่ได้เด้นะว่ามันหักหน้าพวกมันดอกเดี๋ยว
โอ
ไป
เล่มัน
มัน้ไม่ใช่
คุยกับย่าไปคุยกับย่าเนี่ยไอ้ว่าจ้างผม 800 900 แล้วแม่ว่าอันหน่อยเป็นแค่ลูกเขยแล้วไอ้เล่เป็นหลานยี่เล่เล็กๆรู้ว่าจ้างไอ้เล่ทีนึง200
มันไม่เกี่ยวหรอก ไอเราอะมัน ทำให้ไม่ได้คิด
300ซื้อน้ำมันเองไปอีกนะ
จ้ะ
โอ้โห เขาบอกว่าไอ้พี่มึงอ่ะมันลูกแม่มึงพี่เล่นะมันลูกเขยว่า
ชั้นสองมีตู้ ทุกคนจำหมาตัวสีน้ำตาลได้ปะผมเอามาจากใต้ตู้ตรงนี้
เอออันนี้เขาดีใจนะเขารู้
ใต้ตู้ใต้ตู้ใต้ตู้อ่ะตู้แรกตู้แรก
โอ้
ตู้นั้น
ผู้ใดจะไหวไหนนาง
มันอยู่ใต้ตู้ไงผมก็เลยเอาไปเลี้ยง
เพราะมันนั่นเนาะ เด็กที่ต้องฝากฝากใส่
ถ้ามันอยู่นี่มันตายไปแล้ว เพราะว่าเบื่อ
ฝากผีฝาก
เขาเอายาเบื่อไป วางยาหมา ไงวางยาหมา
ไม่ได้ไปนะเอาเก็บไว้ก่อน
เออดีไม่เอามันมาถ้าไม่เอามันมามันตายไปแล้วนะ
ต้องต้มซื้อน้อง ต้มกินยังกินข้าวยัง
หนูกินไปแล้วกินแกงส้ม แล้วแม่จะกินอะไร
ล่ะ
โหรกมากอะ
ไม่กินให้แม่กินก่อนตอนเช้านะ
กินอย่างนั้นนะ
แม่รอเครื่องก่อนไม่ได้สตาร์ทมานานแล้ว
อ่ะก็
อุ้ย
โอ้เอ็มที่นี่โทรไปอ่ะ
อุ้ยมันตัดได้เลยอะ
คุยกันขำๆเขาพี่ไปส่งเวลาเขาจะเก็บของถามบอกว่าพี่เก็บให้ไหมนะ
โอ้โหต้น
เท่าไหร่ถามผ่านตลอดเขาบอกเออพี่เก็บได้ไหมนะเก็บ
โอ้
โอ้โห
ได้โลอะไรเงี้ย
แต่ที่นี่บุรีเนี่ยถามเลยจะเอานั่นมา
เออเขา เออเขาแม่ถามว่าแม่อายุเท่าไหร่ได้แล้ว60ไม่บอกเขา
เออ
เขาจะไอ้นั่น
เจอมาเดียว
ว่าให้คุยแก่แม่
เออ
เขาไม่ค่อยกล้าคุยกับแม่เขากลัวแม่จะหึงบอกแม่หนูไม่ดื้อหรอกพี่
กูพูดเลยท้องพวกแม่เนาะจะไม่
แม่แม่รู้หนูรู้เพราะเขาไม่อยากทะเลาะกับแม่ไง
เออแม่เป็นคนว่าแม่
มันไม่รู้จะปาดลงได้แค่ไหนนะแม่ก็อย่าก็ฉีดยาฆ่าหญ้าหอบไปนะ
เออ
เดี๋ยวเขาฉีดยาฆ่าหญ้าหอบไป เอาแค่เอาให้มันร่วงต่ำเนี่ยมันไม่ได้ตัดง่ายๆ
ระหว่างรอพ่อฉีดยา
เลยไม่ค่อยทำไป เพราะว่าเราก็ไม่ได้ว่างงานหนูก็พี่เก็บค่ะ
ไม่ติดไม่ต้องติดดินมากได้ไหม
เออเดี๋ยวเราฉีดยา
เออไม่ต้องติดหรอก ไม่ต้องติดดินดีหรอก
นี่ไงฉีดให้หมดขวดเลยเองวันนี้ยาไม่ต้องเหลือเนี่ยลิตรนึง แม่จ่ายแล้วยาฆ่าหญ้า
เออ
เล่เอามาฟรีนะเล่ไม่รู้ว่าแม่ซื้อแล้ว
เออ
มอส
จ่ายไปวันนั้นแหละที่ข้าวสารนะแม่แล้วหาว่าเงินพันกูไปไหนอีกพัน
แมมมอสมันคือมอส
วันนี้มันเลยว่ะ
เออ
นี่ warp ลงไปในป่านะเดี๋ยวผมจะ
ข้าวสารมั่ง
warp ลงไปนะ
โคตรมั่ง
นี่ไง
ข้าวสารก็ 400แล้วแม่ถังนึงอ่ะ
warp ลงมาแล้ว
เออ
มันไม่ใช่ถังละ200
ดูดิ ต้นไม้ต้นนี้นะ สูงมากเลยนะครับคุณดูเดี๋ยวผมจะ
นี่
แล้วบอกป้าเลย
warp ลงไป